ในการแถลงข่าวประจำปีของ Toyota Motor Thailand ผ่านทางออนไลน์ มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่ารถ Crossover ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าสำหรับการผลิตออกขายในอนาคต โดย bZ4x Crossover ไฟฟ้าคันนี้จะถูกเปิดตัวในรูปแบบการผลิตจริงในประเทศไทย โดยคาดกันว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปี นับเป็นข่าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของ Toyota ในการปรับเปลี่ยนพลังงานขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ไปเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า bZ4x เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาดเล็ก และเป็นโมเดลแรกสุดของยานยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ย่อย BC ของ Toyota สำหรับรถไฟฟ้า Toyota รุ่นแรกที่ออกขายในตลาดโลก จะมีทั้งหมด 7 รุ่น ซึ่งอยู่ในแผนงานสำหรับการเปิดตัวในปีนี้ และสำหรับปลายปีนี้ในไทยเราอาจจะได้เห็น bZ4x 2 รุ่นด้วยกัน Toyota bZ4x มากับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว พร้อมเส้นสายตัวรถที่ออกแบบให้มีเหลี่ยมคมที่ชัดเจนดูดุดัน มาในรูปแบบรถ Suv อเนกประสงค์แบบ 5 ประตู ท้ายลาดกระจังหน้าออกแบบปิดทึบตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้า ชุดไฟหน้า LED แบบเรียวบาง มากับชุดไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ที่เชื่อมต่อเข้าหากันด้วยชุดไฟ LED ที่พาดยาวเต็มท้ายรถ ล้ออัลลอยจะมีขนาด 18 นิ้ว ภายในรองรับผู้โดยสาร 5 ที่นั่ง เบาะหุ้มด้วยหนัง ติดตั้งวัสดุดูดซับเสียงเพื่อลดเสียงจากภายนอก หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว ถูกวางให้ลอยเด่นดูลึกเข้าไปในคอนโซลหน้า พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน คอนโซลกลางติดตั้งจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมกับการอัปเดตไร้สายแบบ OTA ได้ รวมไปถึงระบบแผนที่นำทางหลังคา Panoramic Roof มาพร้อมปลั๊กไฟ DC ที่ช่วยจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ภายนอกได้ด้วย ด้านสมรรถนะในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 265 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 8.4 วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นที่ขับเคลื่อน 4 ล้อจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ วางอยู่คู่ล้อหน้าและหลัง ให้กำลังรวมสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 336 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเทคโนโลยีขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD จากทาง Subaru คือโหมดการขับขี่แบบ X Mode และ Grip Control ที่ช่วยในการขับขี่บนเส้นทางออฟโรด ด้านอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 7.7 วินาที โดยแบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่ถูกจัดวางอยู่ใต้พื้นรถ มีขนาดความจุอยู่ที่ 71.4 กิโลวัตต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเมื่อชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตร สำหรับรุ่นที่ขับเคลื่อน 4 ล้อ เมื่อชาร์จไฟเต็มจะให้ระยะทางที่ 460 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ AC ขนาด 66 กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง DC ขนาด 150 กิโลวัตต์ ที่ชาร์จจาก 0 ถึง 80 ในเวลา 30 นาที ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota bZ4x จะได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ที่ 3 มาพร้อมกับระบบ ADAS เป็นระบบที่ช่วยให้คนขับสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัย อย่างเช่นระบบ Toyota Advanced Park ที่ทำงานคู่กับระบบกล้องมองภาพรอบคัน ระบบป้องกันการชน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลังพร้อมกับหยุดรถอัตโนมัติ และระบบป้องกันการชนด้านหน้า Toyota Motor Thailand นะครับน่าจะเปิดเผยรายละเอียดของ bZ4x ทั้งรุ่นและราคา และการส่งมอบใกล้กับวันที่วางขาย โดย bZ4x จะเริ่มวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และจีน ตั้งแต่กลางปี 2022 สำหรับประเทศไทย bZ4x คาดว่าจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ช่วงต้นเดือนธันวาคมปี 2565 หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็สามารถรอดูการประกาศจาก Toyota ได้เลยนะครับผม และนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ